ขี่ขึ้นไปเลย
ไป
เจ้าขี่ตัวนี้ขึ้นไปซื้อไปเลย
ซื้อ
ขี่ตรงไปเลย
บ่ได้เลี้ยวไส
บ่ต้องเลี้ยวไปหันแล้วมาเขียนตามฝรั่งเขียนเข้าเลยไปฮอต
ซื้อ เออไป
บ้านนั้นนะอันพระธาตุอิหยังเกาะพระธาตุ
พระธาตุอะไรยังใกล้ๆนี่นะพระธาตุอันนี้
สีโคตรบ่
แม่น
คนละทางพี่ เออ ถ้าฝรั่งมันคนละยาก
เออ
ที่นั่นนะครับ
ว่าจะไปไหว้
เจ้าจะไปสีโคตรบ่
ว่าจะไปไหว้พระสกอนจังสิไปทาฝรั่ง
ผมว่าที่ไปไหว้พระก่อนเนี่ย
เออเจ้าว่าได้เซิร์ชอยู่ในโทรศัพท์เจ้า
เอาเต็มถัง
เออมันเป็นเน็ตเจ้า
ลิตรจักบาทนี่
ลิตรละ
เอาอีลิตรละแห้งหนึ่งนี่ยังไงเอา
23,680
นี่ลิตรน้ำมันประเทศลาวนะ
โนเบ
อันนี้เต็มถังไม่รู้จะเท่าไหร่นะคะ เนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังไม่รู้จะเท่าไหร่
โอเค แล้วก็บอกเส้นทางจะไปแล้วบัดนี้
60,000
60,000อันนี้เต็มถังนะคะ
มีเน็ตอยู่ว่า
60,000เท่าไหร่
นี่ไปเด็ดละ แล้วไปนี่นี่
ลิตรละ
เจ้าไปนี่ สามนาทีนี่
2,300
แล้วไปสามนี่
เอา 23,000
เจ้าไปทางนี้ ไปนี่เดี๋ยวไปฮอตตัวไฟแดงฮะล่ะเจ้าเลี้ยวขวา
อันนี้ จอดเติมเมื่อกี้
แล้วก็จะขี่ซื้อไปเลยแบบนี้เอาเจ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขี่ซื้อไปเลย
เอาถือ เอาตังค์จ่ายก่อน
แล้วก็เห็นละ มันจะเขียนเดียวพระธาตุสีโคตะบองเลยอยู่หันน่ะ
พอตรงไปนี่ปุ๊บ
ตรงไปนี่ฮอตไฟแดง
ไฟแดง
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ไปเลยแบบนี้ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลยเราฟัดธาตุนี่อยู่ขวามือเฮามันวะ
เอออยู่เบื้องขวามืออยู่แคบทางกันเลยแหละ
โอ้
ธาตุสีโคตะบอง
ไฟแดงเลี้ยวซ้ายตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียว
อ๋อเขาจึงถึงมาทาฝรั่ง
เท่าไหร่
มัน
ถ้าพลังเราจับกลับมานี่อีกแบบนี้กลับมานี่ซื้อไปเลย
ครับ
ซื้อไปจากนี้ไปประมาณ10 ลัก จากแคบไปเลย
ครับ โอเค
อยู่หันมันจะเขียนว่าถ้าฝรั่งมันมีหุ้งงามๆมีป้ายงามๆนะ
ขอบคุณ อันเดียวกับทำนางแอนกับอยู่ทางเดียวกัน
ทำทางเอสเจ้าซื้อไปอีกแบบนี้
โอ้เวะต้องแวะพาพลังก่อน
เออไปฮอตทาฝรั่งอยากจะฮอตทาน้องแอน
เออโอ้ครับ
ได้ที่เป็นคุณคำดิบ กายท่านน้องแอนก็จะเจ้าไปอีกมันจะเบิกความเป็นคุณคำดิบอีกแล้วท่าไทยก็ได้
จะอ้างไปนี่แหละเจ้ารู้เลย
เอามันคือพอได้ไหม GPS เป็นหยัง
โอ
GPS มันบ่คืนไหม
้จะใช้ Wi-Fi ตัวไหน
ของอหย่างพวกเขาเติมให้ผมอ่ะ
บ่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเจ้าใช้รุ่นไหน
ไม่รู้ผมเติมอยู่ด้านแมน
AIS บ่ โอ้ AIS เจ้าต้องเชื่อมเจ้าโอ้ยตอนเจ้ามาเจ้าบ่ใช้ IR จากคุณมา
อหย่างว่ามันคือบ่ได้ บ่
มันเจ้าแม่
ผม
International Roaming มันยังได้ของเจ้าฮะ
เฮ็ดอยู่โรงแรมมันคือขึ้นอยู่
เอาปิด
ไปเข้าไปตามเราบอกกันไปไฟแดงเลี้ยวซ้าย
ไปเลยไปฮอตไฟแดงนี่แหละ
ครับ
ขี่ไปนี่จะบุยไปฮอตมันมีไฟแดง
ครับ
ไฟแดงแล้วล่ะ ไปอันนั้นแหละเลี้ยวซ้ายไปดิ ซื้อไปเลยมัน
ครับ
ซื้ออีกแล้ว
ฮอตอันนั้นพระธาตุสีโคตะบอง
ซื้อแล้วบอกว่าซื้อไม่ต้องเลี้ยวไสว่ะสัตว์
ต้องเลี้ยวไปฮอตท่านมัน
เออ
ทางนี้มันเลาะเตรียมวัดนะ
เออ
และเออ
ทำไมปิดเรา
พระธาตุต้องขึ้นทางเก่า
ไปพระธาตุไหว้พระธาตุก่อน
ธาตุศรีโคตรบอง ครับ หลังจากเขาเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ พระธาตุศรีโคตรบองกันนะครับ จุดหมายปลายแรกของเรานะครับ ไปเบิ่งไปเที่ยวไปไหว้พระธาตุศรีโคตรบองครับผม
กดไว้ตลอดบ่เขาบอกว่าเสีย
ว่าดิเขาต้องลุกหัว
อันนี้ศาลา
โดดแรกที่ อันนี้คือสร้างเพื่อนสร้าง
ศาล
โอเค
ศาล อะไร
สร้างไหมเขาเป็นศาลสร้าง
สร้างสปปลาว
สร้างสมัยเก่าเดี๋ยว
โอ้เราต้องไปไหว้
ไปหาหมอง ที่ว่ากันทางผ่านนะครับก่อนเราสิฮอดพระธาตุศรีโคตรบอง มาพ้ออนุสาวรีย์สร้างว่าซั่นว่าบ่าวช้างก็บ่รู้คือกันครับ ว่าเป็นอนุสาวรีย์เกี่ยวกับอิหยัง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในกันครับ สร้างไปเบิ่งสร้างครับ มีประวัติความเป็นมานะครับ นี่เป็นสร้างไอ้ เขาสร้าง ครอบไว้ นี่ครับ พวกจักรพรรดิฝรั่งนำเด็กน้อยและแม่ม่านถิ่มลงน้ำสาง น้ำสางในนี่นะครับเพิ่นเทศฟ้าไว้ แต่ไหมจะ ฝรั่งเศสเขามาปกครองนะครับ ตรงนี้มีประวัติความเป็นมานะครับ เดินทางไปไหว้พระก่อนนะครับ พระธาตุศรีโคตรบองนะครับ ทางจาก ทางท่าแขกไปประมาณ5 กิโลนะครับ วัดมันกระดาบ
วัด
นี่ครับ
ทางโน้นเป็นฝั่งไทย
เลาะริมโขงไปเรื่อยๆ ที่เห็นนั่นเป็นฝั่ง ไทยนะครับเมืองนครพนม ฮอดแล้วพระธาตุ นี่เฮามาฮอดพระธาตุศรีโคตรอิหยังเกาะโคตรอิหยังนี่ล่ะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้านในกันครับไป บูชาจังไหนนอน
สบายดี
สบายดี เอา
นี่5,000 กีบอันนี้10,000
เอานี่ผู้ละอัน
จะมีสิ้นแล้ว ได้ใส่สิ้น นุ่งสิ้นนะเพิ่นเนี่ย เพิ่นบ่ให้ขึ้น
เท่านั้นล่ะสิ
5,000 กีบ
ฝากรถเนี่ยเด้อ
ได้
เอามาจอดที่ก็ได้
บ่จักนะบ่
แม่น
เจ้าล็อกคออยู่หรอบ่
เออว่ะลืมล็อกคอ
ไปเอามาจอดนี่
ล็อกคอไว้นะ
นี่เอามาจอด
เออจอดให้ก็ได้
จอด
ที่จอดมงลุ่มๆเลย
ผู้หญิงเพิ่นให้นุ่งสิ้นนะครับเนาะ ผู้ชายบ่เป็นหยังครับเข้ามาได้แต่ว่าผู้หญิงเพิ่นให้นุ่งสิ้นเข้ามาเนาะเพิ่นกำลังปรับปรุง สถานที่ เป็นที่เที่ยวสำคัญสำคัญของสปปลาวนะครับ นี่ครับพระธาตุศรีโคตรบอง บูชาดอกไม้มาแล้วครับธูปเทียน เดี๋ยวไปไหว้ พระธาตุศรีโคตรบอง ตั้งอยู่ในวัดพระธาตุศรีโคตรบอง หิมแม่น้ำโขงนะครับฝั่งประเทศลาวเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถขอได้ ตามความต้องการโดยเฉพาะเรื่องของหาย ส่วนใหญ่คนลาวคิดว่าจะได้คืนครับ แต่ยกเว้นเรื่องความหักเลยครับ เล่ากันว่าพญาศรีโคตรบองผิดหวังเรื่องความหักและ ทรงเสียชีวิตด้วยเรื่องนี้นะครับเนาะ นี่คือประวัติคร่าวๆก่อนเนาะครับ นี่ก็ติด ฟังนครปฐมก็เลี้ยวมาเห็นอยู่นะครับ พุ่นแล้วขึ้นทางพุ่นแล้วทางพุ่น ทางพุ่น มันกำลังบูรณะท่าสีใหม่นะครับ ไปเบิ่งว่าไหวอยู่ทางไหน พระธาตุศรีโคตรบอง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณ6 กิโล บ่ไกลนะครับขี่มอไซค์มา อยู่ภายในเป็นตั้งขององค์พระธาตุนะครับ ชาวบ้านเชื่อกันว่าขึ้น สมัยพระเจ้าแสนเมืองศรีโคตรบุรณะ เออมันกำลังสิปูหินอ่อนไหม ปูกระเบื้องนะครับ ตอนนี้สิกี้มันบ่มีกระเบื้องเป็นพื้นเดิมๆ เฮาก็ไหว้เรียบร้อยเนาะครับ <coughs> อันนี้ก็คือทางพี่น้องสปปลาวเพิ่นก็มาไหว้คือกันครับ มีพี่น้องมาอยู่เรื่อยๆนะครับเด้อ ที่เห็นบูรณะใหม่นี่ก็เพิ่นสิมีงานอยู่ครับเดือนกุมภาพันธ์นี่ครับงานสักการะ คล้ายๆกับงานบุญ พระธาตุพนมบ้านเฮานะครับ เดือนเดียวกันพร้อมครับเป็นงานใหญ่คือกันครับ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปในพระอุโบสถให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบไหว้ครับ ภายในพระอุโบสถมีสภาพสมัยบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองสมัยล้านช้างนะครับเนาะ รวมถึงการใช้มือลูบระฆังให้มีเสียงดังกังวานสนั่นทั่วโบสถ์ นี่ครับภายในบริเวณ โบสถ์นะครับนี่พระเจ้าใหญ่นะครับ พอพุทธัง
ร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุนำเด้อ
ครับไหว้พระออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวนี้สิไปต่อท่าฝรั่งเนาะครับ ก็อยู่ไกลจาก นี่ก็หลายกิโลอยู่ครับ ประมาณ30เอ้ย20กว่า แต่ว่าขันจากเมืองท่าแขกไปก็10กว่าโล เดินทางต่อ เสาร์อาทิตย์คนหลายบ่ครับนี่
หลาย
ผมมาบ่ทัน
วันนี้วันจันทร์นะบ่ลูก คนหมูมี ที่สาว
ไปครับเดินทางต่อ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาหม่องแลกเงินก่อนครับเงิน ลาวสิเบิดแล้ว ที่สำรองมา เบิดแล้ว ได้เดือนละล้าน2 ล้านแล้ว ประมาณล้าน ความแลกเงินกีบแถวนี้ เขาสิไปทางฝรั่งเขาก็จะตรงไปถึง ว่าเขาแลกเงินก่อน โอ้ฮอดแล้วร้านแลกเงินกีบ
ขึ้นไปจอดด้านบน
เฮ้ย บาทเท่าไหร่ครับ เฮ้ย เอาเงินได้ยังครับ โอนเงินบ่
เพิ่นกำลังแลกอยู่
สรุปบ่แม่นหม่องแลกตังค์นะครับ เมื่อกี้นี่หม่องโอนเงิน บ่เป็นหยังครับ เฮาก็พอมีแหน่อยู่ คือสิบ่ได้ใช้จ่ายอิหยังหลายมากมายครับ เดี๋ยวเฮาไปหาแลกนำร้านค้าเอาครับ อันนี้ก็เดินทางไปท่าฝรั่งกันต่อครับ